เวลาร่วมรักกับแฟนแล้วจะนอนไม่หลับเลยค่ะ ผิดปกติอะไรหรือเปล่าคะ เป็นมานานแล้วตอนนี้เนี่ยอายุ สามสิบแปด ค่ะ ไม่มีโรคประจำตัวไม่ได้คุมกำเนิดค่ะคุณหมอ
โอ้ ปกติการมีเพศสัมพันธ์การร่วมรักเนี่ย ประดุจการกินยานอนหลับ
อื
จะทำหลับสนิท
ม
มาถึงเช้า
<laughs> ค่ะ แต่อันนี้นอนไม่หลับเลย
อันนี้อันนี้ไป อันนี้ประดุจการรับคาเฟอีนเข้าไปนะคะ
ค่ะ
ก็แสดงว่าอาจจะมีเรื่องของอารมณ์ค้างหรืออะไรอยู่นะน้องตังที่ทำให้รู้สึกว่าไม่สบายใจก็คือไม่หลับนะคะ
อืม
อันนี้ก็ตรงข้ามกับ กับทฤษฎีนะคะ หรือภาคปฏิบัติของคนอื่นนะคะ
<chuckles> ค่ะ
อันนี้ก็ต้องหาสาเหตุแล้วค่ะว่าทำไมถึงนอนไม่หลับ หรือเพิ่งมาไม่หลับช่วงนี้เป็นวัยทองก็ได้นะคะ
อืม
ในช่วงวัยทองนี่ก็จะนอนไม่ค่อยหลับนะคะ
ค่ะ
ก็หาสาเหตุไปพบคุณหมอดูว่าทำไมเรานอนไม่หลับนะคะ
อ๋อ ค่ะ
อาจจะเกี่ยวกับเรื่องอื่นก็ได้นะคะแต่โดยทั่วไปถ้าถึงจุดสุดยอดดีนะคะ
อืมอืม
ร่างกายจะปลดปล่อยนะคะ
อืม
สาร สารเคมีต่างๆนะคะ ฮอร์โมนต่างๆที่เป็นประโยชน์และผ่อนคลาย เอนโดรฟินนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้นอนหลับดี ซีโรโทนินทั้งหลายนะคะ ก็
ค่ะ
ตรงข้ามกันกลายเป็นได้อะไรนะคะ อะดรีนาลีนตื่นเต้นหลับคืน
<chuckles>
อันนี้ก็ต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมเป็นอย่างนั้นนะคะ
ค่ะ
คนไม่หลับทั้งคืนเนี่ยจะมีฮอร์โมนของการตื่นเต้นมาตลอดนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นคนที่ดูหนังนะน้องตัง
อืม ค่ะ
ดูซีรีส์เป็นไง
โอ้ตื่นทั้งคืนเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังติดซีรีส์อยู่
ค่ะ
<laughs> ค่ะ เอ๊ะหรือว่าอย่างนี้เนี่ยแซวๆกันมาว่า หรือว่าจะต้องเบิ้ลสองรอบไหมคะ รอบสองนี่สลบแน่นอน
มีใครแซวคะ
<chuckles> ต่างแซวเอง <laughs> ค่ะ
อ๋อ น้องตัง อัน อันนี้ไม่แน่ใจว่าจากประสบการณ์อะไรหรือเปล่านะคะ
ไม่ไม่ค่ะ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานค่ะคุณหมอ
ค่ะ ค่ะ นี่แซวเล่นค่ะ
<chuckles>
แซวเล่นค่ะ
ค่ะ เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ ยู ที เอส คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่ง กระปุก ห้าร้อยยี่สิบ บาท ลดเหลือ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษซื้อตอนนี้ สาม กล่อง ลดเหลือ หนึ่งพัน บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สาม สอง เก้า เก้า สาม สอง สอง สาม หรือฝากข้อความทาง inbox เฟซบุ๊กรายการนี้